โลละแปดร้อยอย่างนี้ ควักไส้ปลาทูทำไงอะป้า
นี่แหละ อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วหนูก็งอพองอเนี่ยมันตรงเนี้ยมันจะลงปักตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็ ลงปักตรงนี้แล้วก็เย่อ
อ๋อนี่ไงออกแล้วออกแล้วอ่าอย่างนี้ไง
ใบยาวลูกดึงให้หมดเลยค่ะ
อุ้ยไส้มันยาวมาก
ไอ้ ยาว
อันนี้ในส่วนที่เป็นเหงือก
อ่า
อันนี้เป็น
ค่ะเป็นไต
ไต อันนี้เป็นตับไส้เอาไหมไม่เอา
อ๋อ อ๋อไม่เอาละ
ไม่เอาไส้ไม่เอาดึง
ไม่เอาหมดทั้งพวงเลยลูก
ไม่เอาหมดเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเขาเอาไปทำปุ๋ยแล้วไปให้ปลานี่หัวใจมัน
อ๋อมีหัวใจด้วย
หัวใจ
เขาไม่กินกันใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้กินหรอก
เขาบอกว่าตับนี่โลละแปดร้อยแต่กว่าจะได้โลนึงก็
แพง โอ้ยนาน
นานป้าหลายตัวเลยนะ นี่คือตับ อันนี้ก็ตับใช่ไหมครับ
อันนั้นไตมัน
อ๋อไต <laughs> มองไม่ออก เขาไปไปทำผัดกะเพราทำได้หลายอย่าง แต่ผัดกะเพราน่าจะเด็ดมากอย่างนี้